สามแดง
ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอบคุณครูแมวค่ะห้าสิบใบแล
ท่านเจ้าอาวาสนะครับวัดโพธิ์ทอง
้ วสวัสดีปีใหม่ คุณมาลัยสิเจียขอบคุณครูแมวนะคะขอบคุณครูแมวให้มาก็เหมือนให้ของขวัญปีใหม่แม่ใหม่
นะครับที่ให้ความรัก ความเมตตาให้ความไว้วางใจ
ไปต่อชายมาลัยพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะคุณมาลัยสีเชียเช่นเดียวกันนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
กราบขอบพระคุณนะครับท่านอดีตเจ้าอาวาสนะครับ หลวงพ่อ
เสื้อสวยจัง
หรือนะครับ หลวงพ่อปริงนะครับฤาษี นะครับแล้วก็กราบขอบคุณนะครับท่านเจ้าอาวาสพระมหาพันลบนะครับ
สวัสดีค่ะคุณพัชชาพลอย
โชติโก นะครับและที่จะลืมไม่ได้ครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตครับคุณเจนจิรา นะครับที่ เล็งเห็นคุณค่าของลิเกบ้านบารมีครับรับรองว่าค่ำคืนนี้ไม่ผิดและพลาดหวังครับเก้าอี้ทุกๆที่นั่งนั่งชมกันได้เลยนะครับ
วันนี้เจ้าภาพขอเรื่องอีเหน่าค่ะ
คุณเจนจิราเจ้าภาพบอกว่า นะครับร่วมทำบุญให้กับหลวงพ่อนะครับถวายให้กับทางวัดนะครับท่านที่มากันแล้ว
สวัสดีปีใหม่นะคะ
จับจองสำรองที่นั่งกันได้เลยครับ
ได้ห้าสิบแดงแล้วไปกันต่อค่ะขอบคุณครูแมวมากนะคะ ขอบคุณครูแมวที่มาให้ จนได้ครบห้าสิบใบแดงแรกแล้วค่ะ สวัสดีปีใหม่ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอบพระคุณมากค่ะเช่นเดียวกันนะคะ ไปกันต่อค่ะจะมีใครมาต่ออีกไหมคะ สวัสดีครับคนตัวดำที่ชอบดูลิเกสวัสดีครับ
นี่ หนูอันนี้ของหนูมันหนูวางไว้ตรงนี้ นะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ เออที่นี่คนเที่ยวงานเยอะมากเลยรถวิ่งกันเยอะ
ให้หนูฝากไว้ โดนฝากคำพี่หน่อยนะ
ใช่สามวันห้าสิบใบ ก็จะได้ มีมาต่ออีกหน่อยไหมคะรอพี่ตุ๊กตาก่อนสวัสดีคุณสุมาลี ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ กับใครเขาฉันตามติดเธอเหมือนเงาไม่รู้จะสวัสดีคุณฝ้ายค่ะแต่มันก็มีใจเพราะว่าบางทีไม่มีใจ แต่ว่าสุดท้าย เอาอะไรก็ได้ที่คิดว่าอร่อยอ่ะ ไม่ได้ไม่คิดไม่ได้ สวัสดีแม่ประทีปจ้า สวัสดีคุณพร หน่อยได้ไหมสามแดงอ่ะยายยายว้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 าย ว้ายห้าสิบสามใบแล้วขอบคุณคุณพรค่ะ ให้จริงนะคะอย่าหลอกให้ดีใจเล่นนะ ขออีกสองใบค่ะได้เป็นห้าสิบห้าแล้วเอ๊ะเอ๊ะ เจอเอาไว้ถ้ามันไม่ใช่ปะเพิ่งไปจองกลุ่มปิดมาจ้าอ๋อขอบคุณค่ะแม่ประทีปเข้าเยอะๆนะจ๊ะ อย่า รักเธอ ไม่ใช่แค่อื่นเป็นบางครั้ง เฮ้เฮ้ห้าสามแล้วที่สุดแล้ว ก็กินเฮลเหมือนเดิมรักเธอมันตายไม่ได้อะไรเพิ่มเติมค่ะขอบคุณค่ะคุณติ๊กเห็นแล้วค่ะว่าคุณรออยู่แล้วไป สวัสดีเอิญน้อยจ้า ขาดอีกสองใบจะได้ห้าสิบห้า ขอบคุณค่ะคุณป๋อม <laughs> ขาดอีกสองใบจะได้ห้าสิบห้าช่วยหน่อยช่วยหน่อย สวัสดีแบมแบมจ้า สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะจ๊ะขอให้รวยให้รวยกันทุกคนจ้า เธอมาตลอดแต่เธอไม่กอดกับใครเขาฉันตามติดเธอมันเงาไม่รู้จะเอายังไงแต่มันก็มือจะดีเพราะว่าบางทีไม่มีใจ
ไม่
ใจดี
แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอดกับใครเขาฉันตามติดเธอเหมือนเงาไม่รู้จะเอา
พรุ่งนี้กลุ่มปิดของนาวาติดลมรังสิตค่ะแต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตบารมีโชว์ค่ะ สวัสดีคุณแม่มค่ะ ใหญ่ดี สลาย ใจ แต่ ทำงานมาเดี๋ยวดูแม่หายเลยสวัสดีคุณยุพานีค่ะ สองหนึ่งศูนย์ เอาเป้าขายรถให้อ่ะ ปัญญาซื้อรถใหม่ได้แล้ว
มันไม่ถึง
ไปเข้าไฟแนนซ์ดิ เออไปหาเข้าไฟแนนซ์ดิ รถยังดีนะมากนะไม่ใช่ไม่ดีโหเสียดายได้มาวิ่งเนี่ยเออ